วันนี้นะครับเราก็ พิเศษสุดๆเลยกับการมา unbox นะครับ ของรางวัลจากงาน 48 Festival นะครับ โดยการผมร่วมสนุกนะครับ โดยการซื้อของ Official นะครับ แล้วก็ได้รางวัลเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือ ไซส์ A3 นะครับ ก็คือจะเป็นไซส์ของ member ก็คือน้องเจนนะครับ ก็จะประมาณนี้กล่องใหญ่เลย เราก็จะมา unbox ดูนะครับผม ก็ดูก่อนนะว่า Official แพ็คได้หนาแน่นดีนะครับ <laughs> โอเค เราจะมา unbox ดูนะครับผม ช้าๆช้าๆโอเค เปิดจากข้างหลังไปแล้วกัน โอ้ ดูนะมันใหญ่ค่อนข้างแกะยาก ก็จะห่อ bubble มานะครับ <laughs> ใหญ่ โอ้ปานนี้เลยนะครับ อ๋อก็จะเป็น bubble ก็คือห่อใหญ่ตรงนี้ อ๋อ <laughs> มันดูแกะยากมาก โอ้ก็จะทำเป็นแบบกระดาษนะครับ ห่อด้วยกระดาษสีม่วงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นกระดาษสีม่วง โอ้ คือสีมากๆเลยนะครับเนี่ย ประกาย นี่นะครับประมาณนี้ เป็นกรอบ กูนับมือผมสั่น <laughs> เพิ่งเคยได้ครั้งแรก ต้องแบบว่าระวังนิดนึง ผมว่าผมนอนดีกว่าไม่งั้น ส่งท้าย ถือว่าแพ็คค่อนข้าง สวยนะครับใช้ได้อยู่ อุ้ยผิดด้าน <laughs> นี่นะครับ นะครับใหญ่ ก็น้องเจนนะครับ เขียนว่า ขอบคุณนะงับโง่คิดไม่ออกแต่คิดถึงตลอดงับประมาณนั้นนะครับผม ยังไงเดี๋ยวถ่ายแบบละเอียดให้ดูอีกทีนะครับผม ขอบคุณครับ